หนึ่งคณะก็ขอบคุณพวกเราแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคน แม้จะไม่ได้ ตามที่เราคาดหวังไว้ในเบื้องต้นแต่สิ่งที่ว่าเราทำได้ก็คือการรวมพลังกัน ไม่ย่อท้อ สู้ แล้วก็มีความสนุก ใหม่ได้เล่น นั่นคือสิ่งที่ เรามาแล้วนะ และ สู้ให้เต็มที่นะอย่างเงี้ยแค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไร
น้องพี่จากไทยรัฐ
ไม่ได้มาส่งพ่อไม่ได้มาส่ง เอาพ่อเข้ามาส่ง
ดีเป็นยังไงหลังจากนั้นก็เป็นอย่าง แต่เรามองคนเท่านั้นเอง เสียงที่เขาแซ่ซ้องมาเนี่ย บางทีมันเป็นเสียงสวรรค์นะแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักว่าเสียงสวรรค์นั้นมันมีพลัง ยังไง
แสนห้าพันบาท
สี่แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ย สามแมตช์แรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ลองผิดลองถูกด้วยนะครับลองทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ ลองที่จะทำยังไงให้ทีมมันดีที่สุด และเราก็เห็นชัดเจนว่าแมตช์สุดท้ายคือแมตช์ที่สี่ที่เราชนะฝรั่งเศสเนี่ยคือ แนวทางที่เราจะต้องยึดถือปฏิบัติ สำหรับการที่จะเล่นต่อไปในสัปดาห์ที่สองและที่สามเพราะว่ามันเป็นการเล่นที่มีความสมบูรณ์แบบตามวัฒนธรรมของทีมเราก็คือเล่นอย่างสนุก เล่นด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเล่นอย่างมีความสุขเล่นอย่างมีพลังแล้วก็เล่นบนพื้นฐานของความเป็นทีมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยบอกกับน้องๆว่านั่นแหละแมตช์สุดท้ายคือแมตช์ แนวทางของเราสำหรับที่จะต้องถือปฏิบัติสำหรับในสอง สัปดาห์ข้างหน้านะครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆก็ ก็ชื่นชมเขานะครับชื่นชมเขาเลยในขณะเดียวกันก็ ในฐานะที่เป็นทั้งผู้บริหารสมาคมเป็นเหมือนพ่อนะครับเหมือนพี่ก็คอยก็ ให้ให้ข้อคิดเขาอะว่าเรายังต้องไปมีอนาคตข้างหน้าอีกนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องยึดถือปฏิบัติก็คือว่าต้องยืนเดินอยู่บนถนนของความดีนะดูเดินพื้นฐานของสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับดูตัวอย่างรุ่นพี่ๆที่ดีๆที่เขาเป็นแบบอย่างไว้นะครับเพื่อเราจะได้ เจริญก้าวหน้าในขณะเดียวกันก็สามารถยืนอยู่บนเวทีเป็นที่ยอมรับของสังคมสาธารณชนได้ตลอดไป